อกไก่ต้องมีคนหมัก แต่อกหักต้องมีคนใหม่อันแน่สวัสดีครับ วันนี้ชรินเข้าครัวผมวันนี้เรามาทำไก่ทอดยุโรป ไก่ทอดที่กรอบกรอบครับกรอบนานโคตรกรอบแบบดังไป3บ้าน8บ้านนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ครับเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ หลักๆ อันนี้วันนี้เราจะใช้ปีกไก่บนนะครับ อันนี้1กิโลกรัม อันนี้แป้งกรอบนะครับแป้งทอดกรอบ อันนี้ชินใช้ของโกกิเนาะแล้วก็อันนี้มีผงปรุงรสนะครับ ใช้พริกไทยดำนิดหน่อย อันนี้เม็ดผักชีชินใช้แทนรากผักชีเนาะวันนี้เราไม่มีรากผักชีครับ แล้วก็อันนี้มี พริกไทยขาวอ่ะฮะแล้วก็กระเทียมนะครับผมงาขาวงาดำผสมกันเลย อันนี้ได้ประโยชน์มากมายครับ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีฮะซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับผมเนี่ยแล้วก็มี ซีอิ๊วขาว น้ำปลาอันนี้ใช้เพิ่มกลิ่นนะครับผม พริกไทยอันนี้ใส่จะใช้ผสมแป้งในขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เกลืออันนี้ทำให้แบบมันกรอบๆหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะครับ อันนี้เราก็ใส่พริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีรวมกันเลยนะครับ บดก่อนนะครับบดขยี้ขยี้นะครับ มันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่กระเทียมนะครับผม ก็จะโขลกกระเทียมกับพริกไทยนะครับ เราก็จะผสมส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะครับ กระเทียมพริกไทยที่เราโขลกกันเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไป ครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะฮะ1ช้อนนะครับผม1ช้อน ซีอิ๊วขาวครับ1ช้อน น้ำปลาแท้นี่เพิ่มกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ไม่ต้องช้อนเยอะนะฮะแค่ให้ได้กลิ่นน้ำปลา ผงปรุงรสนะครับ ครับแล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ จริงๆจะใช้ส้อมจิ้มในไก่ให้เนื้อไก่มันพรุนแล้วก็หมักก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ของชรินก็เร่งๆฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้หมักไว้ในตู้เย็นนะครับประมาณ20นาทีถึง30นาทีก็ได้นะครับ ถ้ารีบมากก็10นาทีก็เข้าแล้วนะ อันนี้เราก็จะมาทำซอสจิ้มไก่กันนะครับผม เบื่อน้ำจิ้มไก่นะใช้ซอสของสูตรของชรินดีกว่าครับผมน้ำตาลทราย3ช้อนนะครับ3นะครับ น้ำส้มสายชู1ช้อนครับ1ช้อน แล้วก็ซอสปรุงรส1ช้อนนะครับ น้ำมันหอย2ช้อนนะครับ2แล้วก็ต่อมาด้วย ซอสพริก2ช้อนครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ3ช้อนนะครับ3คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟสัก2นาทีนะครับ เดี๋ยวพอละ ครับอันนี้เราก็จะมาทำแป้งที่จะเอาไว้ คลุกปีกไก่ทอดนะครับอันนี้ชินใช้สองสูตรนะฮะก็จะเป็นสูตรแป้งกรอบแล้วก็แป้งปรุงรสเพราะว่าแป้งปรุงรสจริงๆแล้วเขาก็ปรุงมาแล้วแหละแต่ว่า เราใช้เยอะมันก็จะเปลืองเพราะราคามันค่อนข้างจะแพงกว่าแป้งที่เรายังไม่ได้ปรุงฮะเราก็มาปรุงเองในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้น้ำเย็นจัดนะฮะเติมลงไปนะครับผม เติมแล้วก็ค่อยๆคนฮะ เอาให้หนืดฮะไม่เอาแบบว่าเหลวมากเพราะเดี๋ยวไก่มันจะไม่เกาะติด ค่อยๆเติมแล้วก็คนๆไปเรื่อยๆนะฮะ กะเอาฮะว่า จะใช้ประมาณไหน ครับก็จะเติมเกลือป่นไปด้วยนิดนึงครับ แล้วก็อันนี้ใช้ ซอสปรุงรส 1ช้อนนะครับ แล้วก็ใช้ผงปรุงรสใส่ไปด้วย คนไม่ให้แป้งมันเป็นก้อนฮะ ใส่งาดำแล้วก็ งาขาวลงไปฮะ ครับสำหรับไก่ที่เราหมักไปแล้วนะครับเราก็จะมาคลุกแป้งนะฮะนี่คลุกเพื่อที่จะให้แป้งมันเกาะติดเนื้อไก่มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเวลาเราเอาไป ชุบในแป้งอีกทีนึงมันจะได้เกาะติดมากขึ้นนะฮะ เหมือนเราชุบไป2ชั้นน่ะ ครับอันนี้ เราใช้น้ำมันท่วมๆเนี่ยนะครับผมจริงๆใช้น้ำมันปาล์มมันจะไม่เขาเรียกว่าของทอดนะใช้น้ำมันปาล์มมันจะไม่อมน้ำมันนะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวเสียดายเปลืองน้ำมันเพราะเดี๋ยวมันเหลือแล้วก็เก็บไว้ใช้ใหม่ได้น้ำมันก็ยังใส่เหมือนเดิมฮะทีแรกก็ใช้ไฟแรงก่อนนะครับไฟแรงพอน้ำมันเดือดเสร็จเราค่อยหรี่เป็นไฟกลางนะครับ ก็ต้อง อันนี้ไก่ที่เราหมักไว้นะครับก็จะเอามาใส่ในแป้งที่เราผสมไว้นะครับนี่ ทีละชิ้นทีละชิ้นก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็หยิบลงกระทะทีละชิ้นฮะ ให้น้ำมันมันร้อนก่อน ตอนนี้ชินใช้ไก่1กิโลนะครับผม พอดีไปตลาดแล้วหาซื้อไก่ไม่ได้วันนี้ตลาดเขาเปิดบ่าย 2ฮะแวะซื้อไก่ CP มาก็จะแพงนิดนึงนะฮะ ส่วนผสมอันเลอค่าและล้ำค่า ครับพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็จะใส่ไก่ไปเทสง่ายฮะเอาแป้งหยดลงไปฮะถ้าแป้งมันเดือดแล้วก็ฟูขึ้นมาแสดงว่าโอเคใช้ได้แล้วฮะอันนี้เราก็ค่อยๆใส่ไก่ไปทีละชิ้นนะฮะ ในระหว่างที่ทอดนะครับ ไก่ติดกันเนาะแล้วก็เอาตะหลิวคลี่ออกมาทีละชิ้นให้ไม่ให้มันติดกัน เดี๋ยวจะดูฮะไก่กรอบ3บ้าน8บ้านนะครับ กรอบแน่นอนฮะ ครับระหว่างทอดฮะเราก็จะพลิกเนื้อไก่ไปด้วยนะครับเอาด้านที่มันเหลืองเข้มแล้วขึ้นมาฮะด้านที่ยังไม่ค่อยเหลืองเอาลงไปนะฮะพลิกด้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราดูนะฮะสีเหลืองเข้มๆนิดนึงแสดงว่าใช้ได้ละเดี๋ยวเราก็ใช้ตะหลิวช้อนขึ้นมาเลยนะ ครับพอไก่สุกเหลืองเข้มได้ที่แล้วครับเราก็จะตักขึ้นมาใส่จานที่รองด้วยทิชชู่จะได้ซับน้ำมัน นะ แต่จริงสูตรของชินนะมันไม่อบน้ำมันนะเพราะว่าเราใช้น้ำมันท่วมแล้วก็น้ำมันใช้น้ำมันปาล์มนะฮะ ก็เพื่อ อนามัยนิดนึงฮะก็ ใส่ลงไปโอเคใส่ละ เห็นไหมครับเราก็จะได้ไก่ทอดสีสันสวยงามน่ารับทานอย่างนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทานกันเรียบร้อยแล้วครับผมไก่ทอดยุโรปเรามาฟังเสียงความกรอบกันนะครับ ได้ยินเสียงกรอบไหมมาถ่ายใกล้นะช่าง เป็นไงนะกรอบไหม ทอดอ่ะจิ้มน้ำจิ้มก่อนจิ้มสูตรเด็ดเราฮะ สุดยอดครับสวรรค์ชั้นเจ็ด หมดจานได้เลยครับวันนี้ กับแกล้มก็ได้นะกับข้าวก็ดีส้มตำสักจานนี่เข้ากันมากเลยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย